<laughs> ส่งบ้านเขียวแล้วลูกอ๋อแอปฟ้าครับแอปฟ้า เฮ้ยต้อมนะว่าอยากสั่งเหรอครับ น้องตอบน่ารัก ใช่ฟออารมณ์ดีถ้าอยู่ช่องนี้ฟออารมณ์ดี <laughs> ฟอร์ดกับพี่ตาอายุห่างกันไหมห่างกันครับ พี่ตาแกจะสี่สิบแล้ว ห่างกันเยอะ
เธอหันกล้องไปทางเตียงเธอเด้อเออไปทางนู้นก่อน มาเอาของก่อน
ไม่ได้อยากดูเลย
ไม่ได้อยู่อยู่ลำโพงอะไร
อืมฟอร์ดประกรณ์ครับชื่อแอปฟ้าฟอร์ดประกรณ์สั่งได้เลยผมไม่มีไม่มีตะกร้า ค่ะอะไรเซาเครียด
โอ้ยเขาไม่ได้เครียดหรอกพวกหล่อนนี่ก็ไม่ตื่นนะ
อะไร
นะ
ฮะ
ด่า เอฟ ซี ไง พวกหล่อนนี่ก็ไม่ตื่นนะ
เซาเครียดละเจ้าฟอร์ดหน่อย
ตาย
อ๋อหมายถึงที่ฟอร์ดเครียดนะ ฮะพี่เบลลี่
นะ
ที่ฟอร์ดเครียดเหรอ
เออเขาเครียดคือบอกอย่าอย่าอย่าเครียด
อ๋อ
ไม่ตื่นกันบอกแล้วคนแก่อย่าไปพูดอะไรให้คนแก่มันใช้สมองน้อย
<laughs> ออกมาวินเลย ก็นั่นแหละ
ไม่ตื่น
<laughs> ตื่นค่ะตื่นเออ
ไม่มีใครเขางงเขาวอนอะไรกันทั้งนั้น
<laughs>
บ้า
ป้าชื่นบอกกูขำ
เออ
ป้าชื่นบอกกูขำ
อะไร
ขำพี่แพรรี่
ก็อะไรอ่ะ ไม่ทันเด็กไงเนี่ยถึงโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกกันก็อย่างนี้แหละ
เออ ว้า
เนี่ยชอบเลยคอลเซ็นเตอร์ชอบเลยแบบเนี้ย
อืม
โอ้โห
น้องตอบคำถามดีมากค่ะชื่นชมเออเห็นไหมล่ะเนี่ย
ชื่นชมชื่นชมอะไรไปสั่งน้ำพริกนู่น
ว้า
ต้องมาชื่นชมกัน
น่ารักมาก
ชื่นชมแล้วมันกินเข้าไปได้ไหม
จะเป็นพระเอกช่องไหนดีคะโอ้ยเขาเซ็นเรียบร้อยแล้วจ้า
อะไรนะ
เขาถามว่าจะเป็นพระเอกช่องไหนเขาเซ็นเรียบร้อยแล้วจ้าเออ
เออเนี่ยพูดอย่างนี้อีกจะไปตัดไปลงอีก
อ้าวจบเลย <laughs> น้ำพริกอร่อยมากครับขอบคุณมากครับผม น่ารักมาก
กินอะไรอ่ะ
มะม่วง
อ๋อ ของเปรี้ยวอ่ะ
เพชรซื้อมาเมื่อวานอ่ะ
ฮะ
เพชรซื้อมาเมื่อวานแช่ตู้เย็นไว้
มะม่วงเปรี้ยวอ่ะ
ใช่ กินเปล่า
ไม่เอา
ไม่ดองไม่ของดอง อืม หาพูด
อะไร
เขาบอกว่าคนอะไรวีนได้น่ารักมากเลย
ฮะ
<laughs> เขาบอกว่าคนอะไรวีนได้น่ารักมากเลย <laughs>
ทุกคนต้องตื่นนะไม่งั้นทุกคนจะเป็นเหยื่อของปกรณ์นะ
หาพูด
ทุกคนก็จะโดนปกรณ์ปั่นหัวนะ
<laughs>
ทุกคนต้องเชื่อฉันนี่
เหรอ
ถ้าไม่อยากโดนปกรณ์ปั่นหัวต้องเชื่อฉัน
เออ
ไม่งั้นทุกคนจะโดนปกรณ์ปั่นหัวจ้า
ของสด ใช่ครับคุณยายได้กลับบ้านแล้วครับวันนี้ อ่า
โอ้
น้ำพริกเลือกรสชาติได้ใช่ไหมได้ครับได้ครับ นึกว่าซอยสี่อยู่ซอยสองครับสองทับสอง
อะไร
เขาถามอ่ะ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าฟอร์ดซอยสองเพราะบ้านฟอร์ดอะอยู่ซอยสองไง สองทับสอง
ซอยฟอร์ดซอยสองก็คือซอยทีละสองคน
เออ มันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเกเท่า
อืม
ฟอร์ดปกรณ์ขวัญใจเกเท่า
แสดงว่าคุณก็คือเกย์เท่าเลยคนหนึ่ง
ปกรณ์ ขวัญใจเกเท่า
<laughs>
ชอบเกเท่า
กลับจันทบุรีกับพี่แพรรี่ไหมครับไม่ครับไม่ได้กลับครับ
ปกรณ์เกเท่าจบ
ก็พี่แพรรี่ไงเกย์เท่าเขาชอบแบบ feel นี้แหละ
อืม
feel เกย์เท่า คุณแพรรี่วีนได้น่ารักจริงๆเฮ้ย พูดเนาะ
ขนาดขนาดวีน เอฟ ซี ยังชมอ่ะ
เออ
จบอะไร
ก็คือกลัวโดนด่าไง
ในหวีฉันไปไหนหมดวะเนี่ยเอ้าแล้วหวีสีขาวไปไหนเนี่ย
เออ
ตายขนาดละ ยุ่งเลย ฉันว่าฉันเอามาด้วยนะ เอาหันกล้องไปทางหน้าจอทีวีแป๊บนึง
ได้ไหม
กลับกล้อง
ใครมา
มันก็กลับไปสิฉันจะหาหวี
อืมแป๊บหนึ่งนะทุกคน
ค้นหาหวีก่อนแป๊บนึงเอ๊ะหวีสีขาวไม่ได้เอามาเหรอเอามานะ
ผมไม่เห็นเลยนะไปเห็นแต่สีส้ม สีสีส้มอ่ะ
สีส้มไม่ใช่ของเขาสีส้มของพี่ก๊อฟ หวีอันนี้มัน
อืม
มันไม่อยู่ตรง
ขาดหวีไม่ได้ ผมเริ่มยาวแล้วไงทุกคน ต้องหวีหน่อยต้อง
ไม่ผมยาวผม
จัดทรงจาก
ผมตรง เพอเจอร์อีกแล้ว
เอา แล้วให้พูดยังไงอ่ะ
ไม่ค่อยยาว
เจอยัง
ผมมันไม่เป็นตรง โอ้ ดีขึ้น ดีกว่าไม่ใช้หวีเลย
แพรรี่กราบฟอร์ดหรือยัง
อะไรนะ
เขาถามว่าแพรรี่กราบฟอร์ดหรือยัง
ฮะ
กราบฟอร์ดหรือยัง เขาถาม
หล่อนก็ต้องตื่นก่อน หล่อนก็ต้อง
แกบอกว่าหล่อนก็ต้องตื่นก่อน เขาบอกไง
หลับนี่หลับแล้วหล่อน
พี่แพรรี่ฝากบอกมา โอ้ย อร่อยมาก ไปครับ
หัวต้องกราบฉันเพราะฉันมาเลี้ยงแก้ว
อืม คางกุ้งอร่อยมาก ถูกต้อง อร่อยมากจริงครับ รอติดตามเลย
ตามอะไรกัน
เขาถามไงว่าวันเกิดไปเที่ยวไหน ฟอร์ดก็เลยบอกว่ารอติดตามครับ
อืม แถวนี้แหละ
เที่ยวหมอชิดครับ
นครชัยกรุงเทพบุรีรัมย์
นครชัยครับ
วันเกิด จำอัวให้ นครชัยกรุงเทพบุรีรัมย์จบไหม จบไหม จบ
อืม นะ แต่น้ำพริกอร่อยจริง น้ำพริกอร่อยจริง พลาดได้ไงวะลืมมาได้ไงเนี่ย
น้ำพริกที่กินแล้วท้องร่วงเหรอ
อืม <laughs>
โอ้นั้นเอามาสามกระปุกหมดเกลี้ยงเลย
อะไรอ่ะ
น้ำพริกอ่ะ
น้ำพริกอะไร
ก็น้ำพริกเธอไง
อ๋อ
ที่ได้ไปอ่ะสามกระปุกโอ้หมดเกลี้ยงเลย
ดีไหม
ไม่ทำปกไง
โอ้ย ตายละ
สรุปแล้วก็ทำปกก็เลยไม่ได้กินโชคดีไปท้องไม่เสียเลยนะ
อันนี้เป็นสูตรใหม่ทุกคน ยังไม่เปิดตัวเดี๋ยวลองชิมให้ดู อันนี้ก็เป็นชิมครั้งแรกเหมือนกัน แต่ยังไม่บอกหรอกว่าแบบอะไรยังไง เดี๋ยวรอดู <laughs> อุ้ยขอบคุณครับ น่ารักมากเลย คอยดูว่าจะ work ไหม
ข้าไม่ไปแก้คัน
หืมก็ใช้ได้นะ
ดีมากไม่อาบน้ำแล้วรู้สึกดีมาก
หืม เฮ้ยขอเอ้ยเอ้ยขอบคุณครับพี่มีโซ มันก็จะเผ็ดว่ะ ทุกคนกินเผ็ดได้ไหม แต่เผ็ดเลยอ่ะ เผ็ดอ่ะ เผ็ดมาก
กรุงเทพอย่ามาอยู่นะทุกคนรถก็ติด
อือหือ เผ็ดมาก
คนก็แออัด เสียสุขภาพจิต
โอ้ยขอบคุณครับ อืมอร่อยอ่ะ
แล้วเข็มขัดฉันอยู่ไหน
นี่
เธอเปลี่ยนได้ละกางเกงตัวนั้นอ่ะเอาเข็มขัดฉันมาฉันไม่มีเข็มขัดจะใส่แล้วตอนเนี้ย
ได้ ถ้าถ้าถ้าจะให้เปลี่ยนก็บอกได้อ่ะ
ฉันหมดเข็มขัด ในการที่จะกระทำการใส่แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวลองอีก
กางเกงขาสั้นแต่เอามีกางเกงขาสั้นป่ะ
ลองอันนี้ ไม่เอามาสองตัว
โอ้ยเวลาไปเที่ยวเนี่ยเตรียมเป็นสิบสิบตัว
อืม
ชุดนั้นชุดนี้
หืม
สี่ห้ากระเป๋า
อ่ะเดี๋ยวลองอันนี้ <laughs> วีนอีกวีนมาให้หมด ความในใจอะ <laughs> เดี๋ยวลองดูว่าอันนี้มันแซ่บไหม
เวลามาเนี่ยไม่รู้จะเตรียมจากอะไร
ตั้งใจจะมาซื้อ
อืมขอให้บอก
อืม โอเคนะ
โอเคโอเคกับเขา
ก็ได้อยู่นะ แต่มันจะมีแบบความเผ็ดเผ็ดหน่อย ก็ถือว่าใช้ได้ อืม อันสุดท้าย ไม่บอกหรอกว่าอะไร โอ้ยเผ็ด โอ้ยเผ็ดมาก โอ้ยเผ็ด
เสร็จแล้วเราก็ต้อง บำรุงผิวหน้า สดชื่นสดใส
โอ้เผ็ด แสบท้องแน่ อืม ถือว่าโอเคหมดเลย ใช้ได้ เป็นพริกเผา อ่ะลองอีกสักหนึ่งอันแล้วกัน นี่เฉลย โอ้ย เผ็ด แต่อร่อย เผ็ดแต่อร่อยมาก แต่คนกินเผ็ดไม่ได้ก็กินไม่ได้นะนี่ ชิมชิมครับไม่ได้กินเยอะ อืม ก็ใช้ได้ อืม ไม่บอกครับรอติดตาม มาหาแพรรี่แล้วเหรอ เออเน็ตใช้เน็ตอะไรครับผม
บ้านอยู่หลังเขาเหรอ
อืม
ไปอัปเดตข้อมูลเลยนะเจ๊
อร่อยแต่เค็ม
ซอเค็มแต่ดี
อันนี้น้ำพริกอาจารย์เบียร์
ซอ เค็มแต่ดี
ชิมอย่างกับขนมเลย
มันอยู่ก็ชวนฉันกินโน่นกินนี่กินอะไรกันฉันก็อ้วนไปหมดพวกหล่อนเนี่ยื
อ ม
น่าเบื่อแต่ว่าฉันก็ไม่กินไม่อะไรแล้ว
เค็มแต่ดีแต่ละนั่นน่ะ นั่นน่ะ นี่
ชอบชวนฉันกินกลางค่ำกลางคืนกันอะไรก็
หิวบ้างไหมล่ะ ต้องกินกับข้าวจะพอดีแต่อร่อยนะ สดชื่น <laughs> แอบกลืนน้ำลายตามแล้วเดี๋ยวมันปักตะกร้าให้นะเดี๋ยวขอแบบกลับไปทำก่อน โอ้ฮอรวะฮอรครั้ง อย่าเฝ้าเบื่อได้บ่ ยังอยากอยู่ต่ออยู่เด เดี๋ยวออกไปเลยก็ได้นะพอแม่ล้างหน้าแล้วเดี๋ยวนาน แล้วค่อยกลับมาทีเดียว
ไม่ใช่เรื่องที่ฉันต้องรับรู้
เดี๋ยวจะให้อาบไหมล่ะ
เรื่องของเธอ
โอ้ย ทำอะไรอ่ะตัดสินใจบ้าง ไม่ใช่แบบไม่รู้จักวางแผนรู้จักอะไร
หมายถึงว่าว่าใครว่าตัวเองเหรอ
ว่าเธอ โอ้ย เออนั่นล้วงเข้าไป เผ็ด ปาทุกคนเดี๋ยวลงไลฟ์แล้ว มี feel แบบความห้องเหมือนเจ๊หงเนาะ ไปละ